ผม Natthapong Phonsud วันนี้จะมาทดลองงานที่ 8 การควบคุมเครื่องจักรขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็น ladder ที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ครับผมต่อไปเป็นการทดลองนะครับ ก่อน run PLC ให้ off S1 ถึง S6 นะครับ และ S0 ด้วยนะครับ ต่อไปเรามา on สวิตช์กันเลยนะครับ ครับผม Y3 on S2 S4 S6 จะ on นะครับ แสดงลูกสูบให้อยู่ตำแหน่งถอยกลับหมด แล้วก็เราจะเริ่มสตาร์ทให้เครื่องทำงานโดย on switch X0 นะครับ Y2 จะ on ลูกสูบ B เลื่อนลง S4 off จนกระทั่งลูกสูบนะครับ S3 จะ on นะครับ Y1 on ลูกสูบ A เลื่อนเข้า S2 off Y3 off นะครับ Y4 จะ on ลูกสูบ C เข้า Y4 จะ off ครับ ลูกสูบ A เข้าระยะ S1 จะ off เอ้ย S1 จะ on ลูกสูบ C ในระยะ S5 on ครับ Y1 off ลูกสูบ A ถอยกลับ Y2 off ลูกสูบ B ถอยกลับครับ แล้วก็ Y4 off Y3 จะ on ลูกสูบ C ถอยกลับ S1 จะ off ครับ S3 off ครับ S5 off ครับ จนสล็อต S2 on S4 on S6 จะ on นะครับ ถ้ายัง on ถ้า S0 นะครับ ยัง on อยู่เครื่องจะทำงาน ถ้า S0 off เครื่องจะหยุดการทำงานนะครับ ครับผมตอนนี้ X0 ได้ off แล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะ off หมดเลย ขอบคุณครับ ขอจบการทดลองแค่นี้ครับ